สวัสดีค่ะ จะมาต้มไก่นะคะ ทำผัดกะเพรา ว่าจะทอดไก่ เปลี่ยนทำผัดกะเพราดีกว่า คือหน้าร้อนอ่ะ เอาไก่ออกมาจากช่องฟรีซมันมีกลิ่นอ่ะ เราต้องต้มทิ้งก่อนนะคะ เนี่ย แดดดีมาก ก็จะมาหุงข้าวนะจ๊ะ ชีวิตแม่บ้านของเรา
ให้เขาเราอะไรเป็นที่ไม่รอบคอบ
นี่นะคะ ต้มน้ำตะไคร้มะกรูดดื่มก่อนนะคะรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราก็มาใส่ต้มยำ เลาะหนังออกนะจ๊ะ ที่บ้านไม่กินหนังไง อันนี้กระดูกเราไว้ทำต้มยำนะคะ ใส่ลงไปเลย ไว้ซดน้ำนะคะ ใส่น้ำมันนะคะนิดหนึ่ง อันนี้เราทำกับข้าวแบบว่า ให้ลูกดูไปด้วยนะคะ ไปผัดนะจ๊ะ ต้องไปแช่น้ำส้ม ให้มันมีกลิ่นเฉยๆ ธรรมชาติมากอ่ะ ดูดิ วันนี้แดดดีนะจ๊ะ ต้องแช่น้ำส้มนะคะ ล้างน้ำส้ม ใส่ไก่ลงไป ไก่ช่วงนี้นะคะ เนื้อมันเยอะ ช่วงสะโพกอะ ใส่ซอสกะเพราลงไปเลยนะคะ นี่ตัวช่วยของเรา อะไร ก็พูดกับคลิปไง นี่นะคะ ใบ Basilic ใส่ลงไปเลย ปลูกเองนะจ๊ะ คุณบิลลี่ปลูก แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวนิดเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยทำพริกน้ำปลา ข้าวก็สุกพอดีนะจ๊ะ สวยอีกต่างหาก คือเอามาคลุกอะเสียดาย เสร็จแล้วจ้า ทำต้มยำต่อนะจ๊ะ ใส่มะขามเปียกคนอนะคะ ซีอิ๊วขาว เกลือ เห็ดแช่แข็งนะคะ นี่จ้า ก็ใส่ลงไปเลย โอ้ยกระเด็น คือไม่ได้ใช้พริกน้ำปลานะคะ ใช้พริกซีอิ๊วขาว ฝรั่งนางเหม็นน้ำปลาไง แต่ก็กินได้ แต่ว่าอย่างนี้ราดข้าวมันอร่อยกว่า ผักชีแช่แข็งนะจ๊ะ แต่ถ้าทำก๋วยเตี๋ยวต้องใช้สดๆนะ อันนี้ทำต้มยำอะไร เห็นไหมสีมันยังสด เสร็จแล้วนะจ๊ะผัดกะเพราไก่ Basilic อันนี้เราก็บีบมะนาวลงไป นี่เราจะต้องเติมทีหลังแล้วก็ปรุงตามที่ตัวเองชอบนะจ๊ะ แล้วก็มากินนะจ๊ะ คุณสามีนางจะไป ข้างนอกไปซ่อมรถ มิลลี่แต่งตัวหล่อนะจ๊ะวันนี้นางใช้น้ำหอมดีมาก แต่ก่อนนางใช้กลิ่นแบบหื่นๆอะกลิ่นเหม็นหื่น คุยนอกเรื่อง อร่อยมากเลยอะเครื่องปรุงไอ้ ผัดกะเพราไทยอะเชลี มันจะหมดอายุไงมันก็เก็บไว้ ไม่ได้ไปไทยอะอะไรก็หมดอายุแล้วของก็หมด ของที่เอามาตุนอะมันจะหมดอายุก็ต้องรีบกิน อันนี้ต้มยำ สะโพกไก่ติดเนื้อ สูตรเรานะจ๊ะส่วนเนื้อเอามาผัด เนี่ยกระดูกมันยังมีเนื้ออยู่เลย ขอตัวไปกินก่อนนะคะสวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆ จะพาดูต้น Basilic นะคะ